วันนี้โครงการธรรมยาตราเพื่อการศึกษาได้มาบิณฑบาตที่ชุมชนของบ้าน ซบเฟือง แม่เฟืองบ้านแม่เฟืองซึ่งในหมู่บ้านในชุมชนแห่งนี้มีโรงเรียน แม่เฟืองเนาะเป็นโรงเรียนที่เป็นพื้นที่บริการของ บ้านแม่เฟืองบ้านอย่างแหม
บ้านโป่งหลวงบ้านห้วยไร่ครับ
บ้านแม่เฟืองบ้านโป่งหลวงบ้านห้วยไร่ ซึ่ง บอกเขาได้อยู่แล้ว ซึ่ง ตอนนี้ท่านผอ.เนาะก็รู้จักมักคุ้นกันลูกชายของโยมแม่บัวเย็นจันทบมาเป็นผอ.ที่นี่เป็นผอ.ได้กี่ปีแล้วนี้
เข้าปีที่2แล้วครับ
ปีที่สองแล้วมาร่วมพัฒนาที่นี่ก็ได้ คือที่นี่ก็เป็นโรงเรียนที่ขนาดไม่ใหญ่เนาะก็ นักเรียน40เท่าไหร่นะผอ.
ปีนี้47คนครับ
47คนแต่ว่าเยอะกว่าโรงเรียนทุ่งโป่งทุ่งโป่งตอนนี้ถึง30หรือเปล่า 47 คน47 คน ซึ่งผอ.ก็ต้องหาปัจจัยมาสนับสนุนโรงเรียนอยู่เหมือนกัน ในค่าใช้จ่ายที่เพิ่มเติมต่างๆจัดผ้าป่าบ้างจัดอะไรบ้างเหมือนกับโรงเรียนขนาดเล็กทั่วไป วันนี้อาตมาภาพมาบิณฑบาตที่ในชุมชนบ้านแม่เฟือง ซึ่งโดยความเมตตาของท่านอาจารย์ท่านพระอาจารย์อะไรนะเขียนชื่อให้เมื่อกี้วรกิจชายา กิติโกเนาะท่านอาจารย์เป็นเจ้าวาดวัดแม่เฟืองกับพ่อหนาน มุน พ่อหนานมุนนามสกุลยังไงป่ะ ฮะ วงเจริญศรีสุขนามสกุลยาวเนอะ ได้เป็นผู้ประสานงานเนาะก็จริงๆแล้วจะมาบิณฑบาตเฉพาะในส่วนของ กับข้าวพอฉันแต่พอดีพ่อกับท่านอาจารย์เจ้าวาดได้ประกาศประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมมาใส่บาตรซึ่งวันนี้จะมีส่วนของ <coughs> ขนมนม แล้วก็ อาหารแห้งเป็นมาม่าเป็นอะไรต่างๆซึ่งนอกเหนือความต้องการนะก็เลยได้มอบให้กับโรงเรียน แล้วก็จะได้ให้ จะมอบปัจจัยให้สนับสนุนโรงเรียนอีก 1,000 บาท
ครับในนามตัวแทน โรงเรียนบ้านแม่เฟืองนะครับผมนายนิคมจันทบผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่เฟืองนะ ก็ ขอกราบนะครับนมัสการกราบขอบคุณนะ ท่านพระอาจารย์พระมหาสมชาตินะครับท่านก็มี จิตอันเป็นกุศลได้มาร่วมทำบุญร่วมช่วยกันพัฒนาในบ้านแม่เฟืองแห่งนี้นะครับมาหลายครั้งแล้วครับ ครับ โรงเรียนบ้านแม่เฟืองเป็นโรงเรียนขนาดเล็กครับ แต่คณะครู ชุมชนนะครับกรรมการสถานศึกษาก็มีความตั้งใจแน่วแน่นะครับที่จะพัฒนาการศึกษา ของโรงเรียนบ้านแม่เฟืองให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับก็วันนี้ก็ต้อง นะครับขอกราบขอบคุณพระเดชพระคุณของท่านพระอาจารย์มหาสมชาตินะครับ
เจ้าว่าของเรา
และท่านนะครับ
ได้บิณฑบาตตั้งแต่เช้า
ท่านอาจารย์วรกิจนะครับเจ้าวาดวัดแม่เฟืองนะครับซึ่งท่านก็เข้ามาดูแลช่วยเหลือ นักเรียนโรงเรียนบ้านแม่เฟืองแห่งนี้ได้ดีเสมอมานะขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ
ญาติโยมเนาะก็ปัจจัยที่ถวายระหว่างทางที่ถวายอาตมามาส่วนหนึ่งก็จะได้ไปนำไปสมทบในโครงการธรรมยาตราเพื่อการศึกษาและก็ตลอดระหว่างทางที่ผ่านมาเจอโรงเรียนที่ไหนที่เป็นโรงเรียนขนาดเล็กก็นำปัจจัยส่วนหนึ่งไปสมทบช่วยเหลืออาหารกลางวันบ้างดูแลเด็กๆในโรงเรียนต่างๆวันนี้ก็โชคดีที่มีอาหารมีมาม่ามีอะไรต่างๆก็น่าจะพอ
ครับ
ประกอบอาหารปรุงอาหารบางทีเด็กๆก็ชอบเนาะผัดมาม่าอร่อยไหมลูก หมูหาเองนะหมูเนี่ยเมื่อ 1,000 ที่ผอ.นะซื้อหมูเด้อ ซื้อหมูมาใส่ผัดมาม่าเนาะก็เด็กๆก็อยู่กันตามคือจริงๆแล้วก็มีอาหารกลางวันที่ทางแม่บ้านทำพวกนี้ก็จะทำเสริมให้กับลูกหลานเด็กๆที่โรงเรียนมีคุณครูกี่คนผอ.
ตอนนี้เหลือทั้งหมด
บุคลากร
8 คนครับตอนนี้ครับ 8คน
8 คนพอใช้ได้เนาะ
ครับครับ
8 คนแล้วก็มีผู้อำนวยการซึ่งคอยบริหารแต่โรงเรียนบางแห่งนี้ไม่มีผู้อำนวยการมีแต่ครู
ครับ
ประจำอยู่นะก็ตัดสินอะไรไม่ค่อยได้ ฉะนั้นที่นี่มีคุณครูมีผอ.อยู่ก็ถือว่าโชคดีของคนในชุมชน ก็พยายามนำลูกหลานมาเรียนที่ชุมชนของเราเราจะได้โรงเรียนจะได้อยู่ในชุมชนจะได้เป็นหลักของชุมชน
ครับ
บ้านวัดโรงเรียนให้อยู่ด้วยกันเนาะผอ.มันก็จะทำให้ชุมชนของเรามีความอบอุ่น
ครับ
ลูกๆเด็กๆก็ไม่ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาไปเรียนในเมืองบางทีก็เสี่ยงกับการเดินทาง
ใช่ครับ
เนาะเรียนอยู่ที่นี่ ส่วนใหญ่เป็นคุณหมอทั้งหมดนะขอดูนะคุณหมอทั้งหมดนะ
สาธุเลยนะสาธุเลย
อย่าฉีดยาเจ็บนะลูก คุณหมอพยาบาลทั้งนั้นนะเป็นคนเก่งเป็นคนดีของสังคมเนาะถึงเราจะอยู่โรงเรียนเล็กๆแต่ว่าเราอยู่แบบมีคุณภาพอยู่อบอุ่นในครอบครัวอยู่อบอุ่นในชุมชน เราเป็นนักเรียนอยู่ที่นี่ก็เหมือนกับว่าเราได้สืบต่อสิ่งที่เป็นภูมิปัญญาของหมู่บ้านของเราด้วยผอ.ก็พาไปเรียนรู้ในชุมชนและเด็กๆอยู่ในชุมชนนี้ตอนเช้าเดินทางมาโรงเรียนก็ได้เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านแต่ถ้าไปเรียนในเมืองบางทีไม่ได้เห็นนะผอ.เนาะไม่ได้เห็นแล้วตื่นเช้าขึ้นรถตู้ไปกลับมาก็ไม่รู้อยู่ในชุมชนบางทีก็เขาเรียกว่าแปลกแยกอยู่ในชุมชนแต่ว่าวัฒนธรรมของชุมชนไม่รู้
ผมมาดำรงตำแหน่งที่นี่เมื่อ 5 ตุลาคม 2566 สิ่งที่เห็นก็คือเมื่อก่อนก็สอนโรงเรียน ขนาดใหญ่พิเศษในตัวเมืองลำปางนะครับ สิ่งที่เห็นก็คือเห็นยากมากนักเรียนเดินมาปั่นจักรยานมาพ่อแม่ผู้ปกครองขับมอเตอร์ไซค์มานะฮะพาเดินมาส่งลูกหาได้ยากมากนะครับ เราอยู่ในชุมชนด้วยนะบรรยากาศนี้เรียกว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นใครเอาจักรยานมาบ้างโชว์ท่านอาจารย์หน่อยยกมือหน่อยใครปั่นจักรยานมาครับ
เดี๋ยวอาจารย์จะซื้อให้ใหม่นะ ซื้อล้อ
ใครขับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามายกมือ
ถ้าล้อมันรั่วยางมันรั่ว
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าใครเดินมาบ้างยกมือ
ไหน
ไม่มีเนาะมีชั้นอยู่ครับ
ใครจะเป็นคุณหมอยกมือ
ยกมือเลยยกมือเลย
ตำรวจ อันนี้คุณหมอคุณหมออนุญาตให้เป็นเลยตำรวจไหน
ยกสูงๆลูกไม่ต้องอาย
ตำรวจไหนตำรวจวิ่งเร็วเหรอได้เป็นอ
ยกสูงๆ
สนะ ยกสูงเลยถ้าเป็นตำรวจ
เออ
ดีมากเนาะคือ ตอนนี้ลูกๆตอนที่เราอยู่ประถมเนี่ยเราบ่มเพาะเรื่องความจิตใจความเข้มแข็งของจิตใจอย่าไปฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมกับ รูปแบบภายนอกรูปลักษณ์ภายนอกบางคนคิดว่าไปเรียนในเมืองแล้วจะโอเคกว่าที่เรียนบ้านเราจริงๆแล้วหลักสูตรการเรียนการสอนเหมือนกันแล้วในเมืองนี่มันแยกกันด้วยท่านผอ.เคยอยู่โรงเรียนขนาดใหญ่นักเรียน 40-50 คนห้องเรียนบางที50 กว่าคนสอน คือคนที่รู้เรื่องก็รู้แต่คนไม่รู้ก็ไม่รู้แต่ว่าพวกเรานี่อยู่ 4-5 คนนี้ ถ้าภาษาบ้านเรามารู้ตั้งสอน หันหน้ากันมันจะลบไปทางไหนมุดโลกอะไรเก่งกว่าก็อยากแต่ถ้า 40-50 คนมันมองไม่ทั่วถึงต้องใช้ไวในการสอนแต่พวกเรานี่โชคดีเรียนที่นี่เราอยากเป็นอะไรก็ได้ บางคนนี่เรียนไม่มีโอกาสเรียน แต่ว่าเขาไปเรียนทางกศน.เรียนอะไรอย่างที่เราเห็นในสื่อโซเชียลต่างๆเรียนกศน.เป็นยามเป็นอะไรต่างๆเรียนกศน.จบมาเป็นอัยการ ไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นอยู่ที่เราแล้วลูกเนาะอยู่ที่ตัวเราในคุณหมอยกมือ
คนสุดท้ายเป็นคุณหมอยกเลย
คุณหมอคุณหมอ
ศักดิ์สิทธิ์นะเนี่ยต่อหน้าพระอาจารย์นะ
คุณหมอเอาตำรวจ
ตำรวจ
คุณครูมีไหมคุณครู
นี่ตำรวจได้เป็นตำรวจแล้วนี่เป็นจ่านี่ถ้านี่ถ้าเป็นนายร้อยอย่างนี้ นี่เป็นจ่านะ เอานางงาม
ขวัญยกหน่อยขวัญ
เอาเชฟใครจะเป็นเชฟไหนดูสิ เอาก่อนหนังเกาหลีนะเชฟดังมีคนยกมือเป็นเชฟเลยเอาใครจะเป็นนางงามไม่มีนางงามสักคนแต่มีคน
ใครเป็นคุณครูคุณครูไหน
นักเรียนมาไหมนักเรียน
เสนอเนาะ ตั้งใจเนาะลูกเนาะตั้งใจเรียนอ้าวคุณครูมา
นักเรียนมา นักเรียน คุณครู
คุยกันนะคุยกัน
เนาะเชิญคณะครู
เชิญครับ
อันนี้คือคุณครูความอบอุ่นของโรงเรียนที่นี่ญาติโยม
นักเรียนมีสักสองชั้นก็ได้ นะ
จะมาแล้วก็ครอบครั
ข้างหน้าก็ได้ครับ
วของ
นั่งได้
คุณครู
คุณสีขาว
เลยครับ
นั่งก็ได้นะคุณครูถ้ามั่นใจว่าสวยนั่งเลยคุณครูนั่งเลย สวยสวยคนสวยนั่งคุณครูคนสวยนั่งข้างล่าง นั่งสบายสบายเลยครับ วันนี้มาเยี่ยมเฉยๆมาเยี่ยมก่อนแล้วก็เดี๋ยวถ้าผอ.มีโครงการอะไรต่างๆที่จะให้ทำ ที่ทำที่โรงเรียนเราก็จะได้ช่วยกันนะที่ผ่านไปก็จัดโครงการคืนสู่เจ้า
ครับ
ช่วงเมษาเนาะ
แล้วก็ปีก่อน
พอใช้จ่ายอยู่
ครับปีก่อนๆนั่นก็เป็นสืบชะตาที่ทำกัน
สืบชะตาเนาะก็ทำพยายามหากิจกรรมที่เกี่ยวกับชุมชนมา
เดี๋ยวจะมีอีกประมาณสิ้นปีครับที่จะมีงานกีฬาชุมชนสัมพันธ์ แล้วก็ปีหน้า24 พฤษภาคมปีหน้าจะจัดวันสถาปนา
ถ้ามีกีฬาชุมชนสัมพันธ์ก็จัดกีฬาให้พระมาบ้าง
ครับ
เดินจงกรมแข่งกัน เอาเด็กๆเดินจงกรมแข่งกันเนาะดีไหมดีไหมนะ
ครับ
นะคุณครูที่นี่น่ารักไหมลูกเด็กๆน่ารักไหม
ดัง
ดุไหม ดุไหม ครูคนไหนดุ อาจารย์ให้100
ๆนักเรียนเชิญครับนักเรียนมาดูไหนเลยมา
นะ ไม่มีนะ ครูให้ 200 ครูให้ 200อย่างต่ำนะ
เชิญค่ะลูกเชิญเชิญมา
สวัสดียังครับสา
อันนี้ปออะไรคะ
อ้าว
ธุก่อนสาธุก่อน
เอานั่งข้างหน้าบ้างนั่งข้างหน้าบ้างมาทีหลังนั่งหน้าเลยนั่งหน้าจะได้สวย
ไหว้ไหว้ก่อน ไหว้หรือยัง
จะได้สวยนะวันนี้มาเยี่ยมเฉยๆลูกแล้วก็มี
นั่งชิดกันหน่อยลูก
ขนมเดี๋ยวแบ่งกันนะลูกนะ
หนู ชิดเข้าข้างในค่ะ เข้ามาเข้ามา
วันนี้อนุญาตให้กินขนมได้ในโรงเรียน ขนมนี้ไม่มีน้ำตาล เขาไม่ได้เขาน้ำตาลฝังไปในขนมแล้วเนาะอยากกินเยอะแต่ว่า น้อยๆนี่กินได้นะวันนี้เอาขนมมาฝากหลวงตาอ้วนแล้วเนี่ยหลวงตาที่วัดเราน้ำหนัก100 กว่านะอย่าสะสมไขมันเยอะนะ หลวงตาบอกไม่เอาจะเอาไปให้เด็กๆนะวันนี้ก็เลยมาฝากพวกเราเป็นขนมเป็นมาม่าอะไรต่างๆมาม่าก็อาจจะฝากทางแม่ครัวขนมแล้วก็
ครับ
ให้ทางแม่ครัวจัดการดำเนินการเนาะ พระอาจารย์ดีใจความจริงโรงเรียนที่นี่นี่มันคือ เดี๋ยวถ้านักเรียนไม่มาเรียนนี่นักเรียนลดลงลดลงตอนนี้ถือว่าเป็นขนาดเล็กไหม
ขนาดเล็กครับ
ต่ำกว่า120 ก็ขนาดเล็กเนาะ
ครับ ครับ
ขนาดเล็กนี้จะอยู่ลำบากตรงที่ว่าเราต้องบริหารจัดการในเรื่องต่างๆที่มันเป็นงบประมาณที่ไม่มาจาก รายหัวของพวกเราในการบริหาร พวกเราช่วยกันทุกวันนี้ที่นักเรียนมาเรียนที่นี่ถือว่าส่วนหนึ่งเราได้ช่วยโรงเรียนด้วยนะ ไม่ใช่ว่าโรงเรียนช่วยเราอย่างเดียวเราได้ช่วยโรงเรียนที่ทำให้มีเด็กมาเรียน ฉะนั้นพาเวลามีน้องมีเพื่อนที่เขาอยู่ต่างจังหวัด บางทีเขาอาจจะลำบากเนี่ยลำบากไปเรียนในเมืองค่าใช้จ่ายของพ่อแม่สูงลองชวนเข้ามาเรียนที่นี่ไหมมีความสุขนะคุณครูใจดีนะพระก็ใจดีนะพระอาจารย์ก็ใจดีคือชวนเข้ามาเรียนบางคนนี้ไปเรียนในเมืองและค่าใช้จ่ายสูงแต่ว่าบางคนก็ไม่กล้าจะกลับมาเพราะไม่มีเพื่อนแต่ถ้าเราเป็นเพื่อนเขาชวนเข้ามาก็จะได้มาเรียนที่โรงเรียนเราเนาะ วันนี้ได้มาได้มอบปัจจัยส่วนหนึ่ง 1,000 บาทแค่นั้นเองให้กับผอ.ไว้เป็น เสริมเนาะเป็นเรื่องอาหารกลางวันหรือว่าค่าใช้จ่ายอื่นๆแล้วก็มีอาหารส่วนหนึ่งที่มอบให้ในนามของท่านอาจารย์แล้วก็พ่อหนานนี้เป็นจิตอาสาของ
ครับ
ของหมู่บ้านเรานะพ่อหนานนี่ถ้าไม่มีพ่อหนานอาจารย์จะไม่รู้จักหมู่บ้านเราเลย
ครับ
พ่อหนานเป็นคนที่โทรไปหาในรายการแล้วก็มีกิจกรรมน้ำท่วมที่เชียงรายที่เชียงใหม่ที่แม่อายจะตามพ่อหนานเข้าไป ขับรถไปเก่งมากเป็นคนที่ขับรถเก่งมากบรรทุกของเต็มเลยขับรถขึ้นดอยไปพ่อหนาน อันนี้ก็คือถือว่าเป็นตัวอย่างของคนในชุมชนที่มีจิตอาสา คนเราบางทีไม่ต้องมีตำแหน่งไม่ต้องมีหน้าที่ในสังคมก็ได้แต่ถ้าเราจิตเราเห็นว่าสังคมลำบากเราก็เข้ามาช่วยกัน เพราะหลวงหนานก็เหมือนกันเป็นคนที่ช่วยเหลือสังคมเรื่องวัดเรื่องโรงเรียนเรื่องอะไรต่างๆท่านก็ช่วยเหลือตลอด เนาะเอาเป็นแบบอย่างมีโอกาสต้องไปแอวบ้านพ่อหลวงหนานตอนนี้เป็นนักธุรกิจใหญ่ตามสวิตพัดลมเนี่ย สวิตพัดลมที่เขาเอามาเขาเป็นสินค้าที่เขาผลิตที่โรงงานที่กรุงเทพเขาส่งมา เนี่ยต่อไปถ้าเราอยู่ในชุมชนกันได้อาชีพต่างๆมันมี ขอให้เรามั่นใจว่าชุมชนของเรามันอยู่ได้เนาะ พ่อแม่ทำไร่ทำนาใครมีพ่อแม่ทำไร่ทำนาบ้าง
ยกมือครับ
มีไหม พ่อแม่ต้องออกไปทำงานข้างนอกทุกวันทุกวันนี่กลับไปไม่เจอพ่อแม่เพราะพ่อแม่ไปทุ่งไปนามีไหม นะกลับไป เคยช่วยพ่อแม่ทำความสะอาดบ้านไหม ใครเคยตักน้ำพอพ่อแม่ขึ้นมาบ้าน ตักน้ำมาให้พ่อแม่หรือว่าเอาขวดน้ำเย็นๆจากตู้เย็นไปส่งให้คุณแม่คุณพ่อบ้าง
พ่อแม่
ใครเคยทำครั้งเดียว
พ่อแม่ ยกมือเลยครับพ่อแม่
แค่ครั้งเดียว
ไปทำงาน
เคยทำใช่ไหม อันนี้มาออกมา หันหน้าไปหาเพื่อนชื่ออะไรพูดดังๆชื่อบีม ตอนนี้แต่งตั้งให้เป็นผู้ใหญ่บ้านประชุมลูกบ้านหน่อยกับผมผู้ใหญ่ ต้องพูดเสียงดัง
ผู้ใหญ่ครับ
วันนี้จะมาประชุม ชาวบ้าน ต่างมาชุมนุม มาประชุมที่บ้านผู้ใหญ่ อะไร
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่บีมประกาศเรื่องอะไร เรื่องเป็ดและสุกร
เลี้ยงเป็ดและสุกร
เลี้ยงเป็ดและสุกรต่อไปนี้เราจะต้องเลี้ยงเป็ดและสุกร สุกรคืออะไร สุกรคืออะไร สุกรคืออะไรหมูหรือหมา สุกรคือหมูหรือไก่ ฮะ หมูเหรอไม่มั่นใจสุกรคืออะไร เป็ดคืออะไร เอาเป็ด ผู้ใหญ่
เอาเป็ดไก่
เป็ดก็คือเป็ด เป็ดก็คือเป็ดเป็ดก็ไม่ใช่ไก่อะเนาะเป็ดที่มันลอยน้ำได้อะ เป็ดคืออะไรไม่รู้อีกนะสุกรผู้ใหญ่บ้านอนาคต จะเป็นผู้ใหญ่บ้านคนที่ดูแลพ่อแม่เป็นคนกตัญญูไหม นี่คือเครื่องหมายของคนดี ชอบรถยี่ห้ออะไร เวฟเหรอ
ได้
เบนซ์ดีไหม ถ้าโตโยต้ากับเบนซ์เอาอะไร เพราะอะไร พร้อม แพงนี่ก็แพงเนาะ เพราะคือความปลอดภัยมันเยอะกว่ามันดีกว่าอันนั้นคือยี่ห้อของรถที่ดูมาตรฐานของรถคนนี้แต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ยี่ห้อของคนถือว่าสิ่งที่เป็นการันตีหรือว่า อะไรเขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรเจ๊ เครื่องหมายของคนนี้ดีไม่ดีไงถ้าคนดีคือคนที่กตัญญูต่อพ่อต่อแม่ พ่อแม่กลับมาบ้านนี้ ถ้าเราลองจินตนาการมาบ้านทุกวันทุกวันลูกไม่เคยสนใจเลยนั่งเล่นมือถือจิ้ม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 พ่อแม่จะทำอะไรไม่สนใจ แต่อีกคนหนึ่ง วันดีคืนดีมาปุ๊บพ่อแม่มาปุ๊บโอ้ยสงสัยพ่อแม่มาปุ๊บ ถือสัมภาระมาท่านหิ้วตะกร้าหิ้วอะไรมาก็แล้วแต่เป็นของกินของใช้พ่อช่วยถือครับแม่ช่วยถือครับ แม่ช่วยถือครับเอาวางไว้ไปเอาน้ำจากตู้เย็นมาพ่อนั่งก่อนครับร้อนๆเอาน้ำให้กินถ้าเราเป็นพ่อเราจะรู้สึกยังไง รู้สึกปลื้มใจไหม ดีใจไหม ดีใจเมื่อก่อนเคยทำหรือไม่เคยทำไม่รู้แต่ณวันนี้ถ้าเราเปลี่ยนแปลงได้ให้ลองทำแล้วเราจะมีความสุข ความสุขหาได้ไม่ยาก ความสุขหาได้ไม่ยากกับสิ่งที่เราทำให้กับคนในครอบครัวได้เราฝึกทำเลยไม่เคยถือไม้กวาดไม่เคยกวาดบ้านลองกวาดดูเราจะมีความสุข รู้สึกว่าเรามีความสุขเรามีคุณค่า กลับไปบ้านไม่เคยทำเลยลองทำเลยถูบ้านตรงนั้นตรงนี้ เริ่มเป็นสาวเริ่มเป็นหนุ่มแล้วห้องนอนจัดเองจัดนู่นจัดนี่ลองทำดูแล้วเราจะมีความสุข เราความสุขหาได้ไม่ยากเราต้องรู้จักหาแล้วก็อย่าลืม สิ่งที่เป็นสิ่งสำคัญหัวใจของคนเราคือความกตัญญูใช่ไหมผู้ใหญ่คือความคืออะไรนะ อ้าวเข้าไปได้ ขอบคุณนี่ขอบคุณนี่ขอบคุณทุกขอบคุณวันนี้ติดประชุม ขอให้ทุกคนกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ อย่าลืมเลือกผม เบอร์หนึ่ง แน่นอน อีกกี่ปี นี่ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนี่โอกาสเป็นมีสูงลูกนี่คนดี สาธุเนาะ นี่นะก็ฝึกให้เป็นคนดีลูกคนดีคือหัวใจสำคัญของความเป็นมนุษย์ คนจะมีความรู้มากเท่าไหร่ก็ตามแต่ว่าถ้าไม่เป็นคนดีนะไม่มีความหมายเลย เราจะเห็นว่าสังคมวุ่นวายไม่ใช่ว่าคนไม่มีความรู้นะวุ่นวายเพราะคนมีความรู้ คนมีความรู้ที่ไม่มีความกตัญญูกตัญญูต่อพ่อต่อแม่กตัญญูต่อสถานศึกษาหมู่บ้านชุมชนที่เราเกิดมาก็มีครอบครัวมีชุมชนมีพี่มีน้องมีลุงป้าน้าอาที่มีความสุข ขอบคุณ ขอบคุณประเทศชาติบ้านเมืองของเรา อยู่ประเทศไทยแผ่นดินไหวก็ตึกถล่มตึกเดียวเนาะ ตึกอะไรถล่ม นะตึกอะไรถล่มรู้จักไหม ไม่ใช่ตึกสิกรนะตึกอะไร สอนเหมือนกันสอตอ แสดงว่าไม่ติดตามข่าวนะฮะ ตึกสำนักงานสตง ถล่ม ผู้ตรวจเงินแผ่นดิน นะถล่มตึกไม่ได้มาตรฐานอันนั้นก็แสดงถึงสิ่งที่การศึกษาบางสิ่งบางอย่างทำให้คนเก่งและโกงไม่ดีเนาะ ต้องเป็นคนเก่งและดีนะลูกนะ เมื่อกี้ไม่ได้ถามแต่ตำรวจทหาร ถ้าเป็นตำรวจต้องฝึกฝนร่างกายนะถ้าจะเป็นคุณหมอพยาบาลหนูอย่าลืมเรียนวิทย์คณิตให้เก่งเมื่อกี้ใครยกมือเป็นคุณหมอ ฮะ ยกมือใหม่คุณหมอ เก่งวิทย์คณิตไหม ที่ผ่านมาเก่งไหม พอใช้ได้ใช่ไหม ต่อไปนี้ถ้าจะเป็นต้องเก่งต้องเรียนให้เก่งเพราะเรื่องเหล่านี้ต้องมีส่วนประกอบในการเรียน ตำรวจว่ายน้ำเป็นไหม เป็นเนาะ เคยดิ่งน้ำเหรอ ดิ่งน้ำเป็นไหม ฮะ เคยจมน้ำไหมดิ่งน้ำระวังนะดิ่งน้ำนะ ฝึกฝนตัวเองถ้าเราอยากเป็นอะไรแล้วจิตใจจดจ่อกับสิ่งนั้นแล้วเราจะเป็นได้ นะจะเป็นหมอเป็นพยาบาลแล้วใครอยากเป็นตุ๊เจ้ายกมือ ไม่ต้องทำอะไรมากลูกอยู่ไปวันๆอย่าได้เป็นตุ๊เจ้า เพราะตุ๊เจ้าอยู่แต่วัดเนาะตุ๊เจ้าปัจจุบันนี้ก็ช่วยเหลือสังคมอย่างท่านอาจารย์นี่บวชมาก็ถ้าไม่มีท่านอาจารย์วัดเราก็ไม่มีพระอยู่ท่านอาจารย์เป็นพระอยู่ในวัดก็ได้สงเคราะห์พี่น้องชาวบ้านนะถ้าเป็นชาวบ้านก็เป็นสามีของใครสักคนแล้วก็มีลูกมีเต้าไม่ได้ดูแลสังคมสบายท่านก็เสียสละเนาะใครอยากเป็นผู้เสียสละจะเป็นผู้เจ้ายกมือจะไปบวชพรุ่งนี้ ไม่มีเนาะเอาละเนาะอาจารย์ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่มาร่วมแบ่งปันสิ่งของดีๆที่ชาวบ้านคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายของเราใส่บาตรมาอาจารย์ก็เป็นตัวแทนที่มามอบให้ พวกเราได้เอาไปใช้เอาไปดื่มไปกินนมก็แบ่งกัน เดี๋ยวก็ดื่มกิน วิธีแบ่งยังไงให้ยุติธรรมที่สุดรู้จักการแบ่งปันไหม แบ่งปัน การแบ่งที่ดีที่สุดก็คือเอาสิ่งที่ดีๆให้คนอื่นก่อน ถ้ามันไม่ถึงเราก็ไม่เป็นไรแสดงว่าเราเป็นผู้ เสีย สละเราเป็นผู้เสียสละแบ่งให้น้องๆก่อนแล้วก็พี่ๆค่อยเอาไปนะอันนี้อยู่ชั้นไหนป.3 เหรอป.3 น่าจะหลับแล้วเนี่ยนอนดึกไหม ตาหวานเป็นประจำ อย่างนี้เนาะขอให้นักเรียนเป็นเด็กที่ดีอย่าติดมือถือนะใครมีมือถือแล้วบ้าง ลูกให้ระวังที่สุดนะบางครั้งเขาเรากลัวงูไหมกลัวงูไหม งูไหมงูมันจะมีสองอย่างงูมีพิษและงูไม่มีพิษเนาะ งูไม่มีพิษก็มีงูมีพิษก็มีแต่ว่างูทุกตัวถ้าเราเห็นเราเป็นยังไง กลัวไหมกลัวกลัวทุกคน ทุกวันนี้สิ่งที่น่ากลัวของงูคืออะไรรู้ไหม นะ งูนี่ถ้าเราหลบทันมันก็คือจริงๆแล้วงูมันเข้ามาหาเราอยู่แล้วถ้ามันเห็นคนมันก็หนีไปที่อื่น แต่ว่าถ้าเราเจอมันจริงๆเราก็อยู่นิ่งๆงูมันก็ไปแม้กระทั่งงูเห่าเราอย่ากระดุกกระดิกถ้าเจอมันอย่าหาอะไรมาตีมันถ้าเราเคลื่อนไหวมันก็จะไปถ้าอยู่นิ่งๆมันก็จะไป ไม่น่ากลัวเท่าไหร่แต่สิ่งหนึ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ สิ่งที่มันทำลายเราได้ โดยที่เราไม่รู้ตัว ที่ทำลายเราทุกวันทุกวันโดยเราไม่รู้ตัว ทำลายสายตา ทำลายสมอง ทำลายสติทำให้เราเป็นคนก้าวร้าวทำให้เราไม่สนใจในการอ่านหนังสือ ทำให้เราไม่สนใจเพื่อนฝูงทำให้เราไม่สนใจสังคมพ่อแม่ครอบครัวใครจะทำอะไรก็ทำเราไม่สนใจ ถ้ามีสิ่งนี้เกิดขึ้น ในบ้านของเราเรากลัวไหม ถ้ามาอยู่ตรงนี้เรากลัวไหมถ้าสิ่งนี้นะก็จะมาทำลายสายตาทำลายสมองเรากลัวไหม กลัวไหมกลัวเนาะ น่ากลัวนะ แต่ทุกวันนี้เราอุ้มมันอยู่ เราอุ้มมันอยู่ เราก็จับมาส่องพ่อแม่ว่าทำอะไร ทำรายงานทำการบ้านดูอันนี้จริงๆแล้วเราเล่นการ์ตูนดูการ์ตูนเล่นเกมเล่นอะไรต่างๆนะโทรศัพท์ทำลายสายตาได้มากที่สุดทุกวันนี้เด็กๆที่สมาธิสั้นเพราะโทรศัพท์ โทรศัพท์นี่เป็นสิ่งที่ทำลายหลายๆอย่างทำลายความฝันของเราอยากเป็นคุณหมออยากเป็นคุณครูอยากเป็นตำรวจถ้าเขาติดมือถือแล้วไม่อยากสักอย่าง ขอให้มีมือถือขอให้มีเงินขอให้มีแล้วก็ในโทรศัพท์มือถือนั้นมีสิ่งที่หลอกลวงเยอะมาก ข้อมูลข่าวสารบางอย่างไม่ใช่ข้อเท็จจริงแล้วก็ส่วนใหญ่ก็มีโฆษณาเรื่องนู่นเรื่องนี้และมีกระทั่งเรื่องของ เด็กๆก็จะเห็นเรื่องเพศสัมพันธ์เรื่องอะไรต่างๆที่ในโทรศัพท์ก็จะมีเยอะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เป็นอันตรายที่สุดลูกๆต้องระวังไม่มีใครระวังให้เราได้นอกจากตัวของเราถ้าเราต้องการเป็นคนเก่งคนดีนี่ต้องห่างไกลจากสิ่งพวกนี้ ไม่เชื่อก็ลองดูตัวเองพิจารณาตัวเองเราจะเห็นว่าเวลาวันหนึ่งถ้าเราหลงเข้าไปในโทรศัพท์มือถือนั้นเป็นบางทีเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงนั่งเขี่ยนั่งอะไรไม่ไปดูนู่นดูนี่ แล้วก็ไม่ทำกิจกรรมอะไรต่างๆเลย1 ชั่วโมงมีคุณค่าสำหรับคนที่เรียนหนังสือ เวลาตื่นเช้ามาเราอ่านหนังสือเราจะอ่านได้จดจำอะไรได้ง่ายแต่ว่าตื่นเช้ามาปุ๊บจับโทรศัพท์มาแล้ววันนี้ใครโพสอะไรบ้างอะไรบ้าง สมองเราก็เอาไปใช้กับอย่างอื่นเนาะนี่ท่านอาจารย์ฟังนะแล้วลองคิดดูสิ่งที่อาจารย์เปรียบเทียบให้ดูไม่ใช่งูยังไม่น่ากลัวเท่าโทรศัพ มันอยู่ในมือของเราเราอุ้มมันไว้ แล้วมันเป็นอันตรายต่อเซลล์สมองของเราโทรศัพท์มือถือถ้าเราเปิด Wi-Fi เปิดอะไรไว้เปิดโทรศัพท์ ไว้ที่ในห้องนอนไว้ใต้หมอนของเราสมองเซลล์สมองเราจะเสื่อม เขาทดลองเปิด Wi-Fi ไว้ห้องหนึ่งเอาต้นไม้ไว้อีกห้องหนึ่งไม่เปิด ไว้ห่างกัน ต้นที่มีต้นไม้อยู่ที่มี Wi-Fi อยู่เหี่ยว3 วันเหี่ยวเขาแต่อีกต้นหนึ่งนี่ต้นไม้ให้น้ำเหมือนกันต้นไม้ยังแจ่มใส สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เป็นสิ่งการันตีได้ว่าอันตรายจากคลื่นโทรศัพท์นี่สูงมาก คลื่น Wi-Fi นี่สูงมากนะนักเรียนลูกๆก็ต้องระวังตัวเองถ้ามีโทรศัพท์ก็คือตอนนอนตอนนั้นปิดให้เรียบร้อยให้สมองได้พักผ่อน เต็มที่เนาะ พูดมากเกินแล้วพอแล้ว ให้พรให้ลูกๆทุกคนแล้วก็ เด็กๆด้วยนะอ้าวรับพรจากท่านอาจารย์สองลูกเนอะ
ถวายหน้าตรงนี้
อะไรนั่น
หน้าอาจารย์หน้าอาจารย์
อ๋ออ่ะ
มา
ถวายแล้วเอามาเอาน้ำมาถวาย
เอาน้ำถวายให้อาจารย์
ท่านผู้ใหญ่ไป ผู้ใหญ่เลยนะที่ผู้ใหญ่เลยนะ
ผู้ใหญ่ดีครับ
ผู้ใหญ่ดี ต่อไปนี้เปลี่ยนชื่อเรื่องไม่ต้องแกะก็ได้ลูกไม่ต้องแกะก็ได้เอามาทั้งสองอย่างนั่นง่ายดีเอามา
ตรงนั้นระวัง
ที่แกะแล้วก็เอามาที่แกะแล้วมา โอเคอย่างนี้
มือไหว้
โอเคสาธุ
ให้ตรง
ท่านผู้ใหญ่ อ้าวตั้งใจรับพรเนาะ พระอาจารย์ได้เดินธุดงค์เป็นเวลา3 เดือนตั้งแต่วันที่19 เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทุกคืนพระอาจารย์เดินธุดงค์ตอนกลางวันเดินประมาณ25 กิโลต่อวันผ่านอากาศที่ร้อน เย็นแล้วก็ฝนตกบ้างอะไรบ้างได้รับความลำบากจากการเดินเท้าแตกบ้างอะไรบ้างเนาะ เป็นเรื่องธรรมดาของการเดินธุดงค์เผชิญปัญหาบางวันก็ได้ฉันบางวันก็ไม่ได้ฉันกลางคืนก็นอนป่าช้าทุกคืน90 ป่าช้าที่ผ่านมา19 เดือนกุมภาพันธ์ถึงวันที่19 เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นเวลา2 เดือน ได้ปฏิบัติธรรมได้สั่งสมบุญของตัวเองแต่ว่าจิตใจนั้นพระอาจารย์ได้ตั้งใจว่า ช่วงของการเดินธุดงค์ได้จัดรายการวิทยุไปด้วยบอกให้ญาติโยมเรื่องของโครงการธรรมยาตราเพื่อการศึกษาช่วยเหลือโรงเรียนขนาดเล็กได้ปัจจัยมาส่วนหนึ่งจากการเดินธุดงค์ที่ญาติโยมที่ใส่บาตรให้บ้างบางคนก็โอนมาบ้าง พระอาจารย์ก็รวบรวมไว้และจะถวายมอบถวายในวันที่24ที่จะถึง ทุกบุญที่พระอาจารย์หลวงพ่อได้สั่งสมอบรมมาก็ขอให้เอาบุญนั้นมาฝากท่านผอ.และนักเรียนคุณครู นักเรียนนักการทุกคนที่โรงเรียนบ้านแม่เฟืองของเรา ขอให้มีความสุขขอให้มีความเจริญโรคภัยไข้เจ็บความไม่สบายกายความไม่สบายใจทั้งหลายขอขจัดปัดเป่าไปด้วยบุญกุศลทั้งหลาย ทั้งของที่หลวงพ่อที่อาตมาภาพได้สั่งสมอบรมมาบุญกุศลที่อาตมาภาพได้สมาทานปฏิบัติได้บุญอย่างไรก็ขอให้นักเรียนคุณครูและทุกๆคนได้บุญเหมือนกับที่หลวงพ่อได้ทุกอย่างทุกประการ ลูกๆหวังจะเป็นอะไรหวังจะเป็นนักเรียนที่ดีหวังจะเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ขอให้ตั้งใจทำ ขอให้ตั้งใจปฏิบัติ ขอให้มีความมั่นคงในความหวังของตัวเองแล้วลูกจะประสบความสำเร็จทุกอย่างทุกประการที่ตั้งใจที่มุ่งหมายไว้ ขอพรทุกอย่างทุกประการที่ดีที่ประเสริฐที่เลิศหรูทั้งหลายมาปกปักรักษาลูกทุกท่านทุกคนให้อยู่ดีมีสุขขอเอาพรที่พระพุทธเจ้าได้ประทานไว้มาฝากให้ลูกๆทั้งหลายได้เป็นพรได้เป็นบุญเป็นกุศลในวันนี้ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัน ติอายุวันโน สุขัง ภาลัง สุกรแปลว่าหมูน้อย สุกรแปลว่าหมูน้อย นะ ที่ไหนมีสุกร